สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ส่วนมากจะเป็นไซส์กระถาง 5.5 กระถาง 6 เนาะ แต่ก็จะมีบางตัวที่เป็นกระถาง 4 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ โปร2ต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะ ถ้าต้นเดียวก็ค่าส่งแบบโอนมาเหมา 50 บาท แบบเก็บปลายทางมาเหมา 70 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นเทพพนมนะคะ ตัวที่เอาตั้งแม่ต่อเนาะ แม่จริงๆคือล้มไปแล้ว แม่จริงที่ล้มไปก็คือ เขาจะป้ายสีชมพูมานะคะ เนี่ย ก็จะป้ายมาแบบนี้ อันนี้คือตัวนี้ นี่นะคะ ก็จะป้ายมาแบบนี้เลย อันนี้ตอนตั้งก็คือพื้นจะเป็นเขียวเลย แล้วก็ใบเริ่มมาก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ วันนี้ปูมีเป็นไซส์กระถาง4เนาะมาแบ่งปันนะคะ นี่นะคะ จะขึ้นรูปต้นแม่ที่ล้มไปให้ดูเนาะ นี่นะคะ ไซส์กระถาง4นี้ปูแบ่งให้ที่ต้นละ150 บาทนะคะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะเริ่มป้ายมาแบบนี้ ยิ่งโตขึ้นเนาะ นี่นะคะ วันนี้ไซส์กระถางใหญ่ยังไม่มีแบ่งนะคะ นี่ กระถางที่2นะคะ มี2กระถางนะคะ วันนี้ นี่นะคะ เทพพนมนะคะ เป็นจะออกป้ายชมพูเนาะที่ผ่าไปนะคะนี้กระถางที่1นะคะ กระถางที่1กระถางที่2นะคะ เทพพนมนะคะ150 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ต้นแม่ ไก่สมพงษ์นะคะนี่แต่ตัวนี้น่าจะแผงนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกแบ่งเนาะ ลูกหมดแล้วนะคะ อาจจะรอกันอีกพักใหญ่เลยนะคะสำหรับไก่สมพงษ์เนาะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นณเมืองนนแผงนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะอันนี้จะเป็นต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่นี่ สวยๆเลย ด่างแบบนี้เลยนะคะ เพิ่งฟื้นนี่แต่ต้นนี้ กระถาง 5.5 คือล้นมากนะคะ มี2ต้นในกระถาง อันนี้ใบใหม่ล่าสุดของต้นใหญ่เนาะ นี่นะคะ สวยมาก เอาไปอัพกระถางได้เลย อันนี้ต้นที่2เนาะ นี่นะคะ ด่างสวยๆเลย ล้นกระถาง 5.5 สามารถอัพได้เลยหรือไปแยกต้นกันได้อีกนะคะ ก็เป็น2ต้นเลยเนาะ ใครไวใครได้ปูแบ่งให้ที่280 บาทนะคะ นี่นะเมืองนนแผงนะคะ มี2ต้นในกระถางคุ้มๆเลย นี่ต้นแม่ ต้นต่อไปจะเป็นปีกมารนะคะไม้ใบหอกเนาะสีเขาจะไปได้สุดกว่านี้นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะเป็นไม้ใหม่ของที่สวนนะคะปีกมารนะคะกระถาง 5.5 นี้ปูแบ่งให้ที่550 บาทรวมส่งเลยนะคะต้นนี้เนาะนี่นะคะ สีจะไปได้อีกนะคะนี่ปีกมารนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ นี่นะคะแดงๆสวยๆจะออกเกือบกลมๆเนาะใบห่อขึ้นแบบนี้นะคะ กระถาง 5.5 นะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ250 บาทนะคะวันนี้ปูมีมาแบ่งแค่2กระถางเนาะ นี่นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะเนี่ยแดงๆยิ่งโดนแดดจะยิ่งสดนะคะใครเกิดเดือนกรกฎาคมนะคะนี่ สั่งซื้อได้เลยเนาะนี่นะคะกรกฎาคม ต้นต่อไปจะเป็นทรัพย์อุดมเหลือว่างแค่1กระถางนะคะคลิปนี้นี่ ไม้สีเข้มๆดุๆนะคะจะเข้มได้กว่านี้อีกนะคะกระถาง 5.5 เนาะ180 บาทนะคะทรัพย์อุดม ส่วนต้นต่อไป จะเป็น ขุนรัตนาวุฒินะคะเนี่ยเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะกระถาง 5.5 นะคะ ขุนรัตนาวุฒินะคะ350 บาทนะคะขุนรัตนาวุฒิ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะองค์หญิงทอฝันนะคะ ผู้แบ่งให้ที่150 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันเนาะมีกระถางเดียวนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นจตุรเทพนะคะบอนเหลืองบอนกาบเนาะกระดูกแดงนะคะยิ่งโตกระดูกยิ่งชัดนะคะ กระถาง 5.5 นะคะไซส์ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ180 บาทนะคะจตุรเทพนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสีคุณปื้มนะคะเป็นไม้แยกหน่อเนาะอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ นี่นะคะ จะเป็น ด่างเป็นป้ายมาแบบนี้นะคะสีคุณปื้มนะคะ190 บาทนะคะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะตัวขายดีอีกหนึ่งตัวนะคะนี่ ดูต้นแม่ที่ล้มไปได้เลยนะคะสวยตรงปกแน่นอนนะคะล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะ250 บาทนะคะหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมนกิติยานะคะนี่ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะคลิปที่แล้วปูถ่ายคู่กับต้นแม่นะคะ คลิปนี้ถ่ายเดี่ยวๆเลย กระถาง 5.5 นะคะ นี่นะคะ ปูแบ่งไซส์จะเล็กกว่ารอบที่แล้วเนาะปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะกระถางที่1กระถางที่2นะคะ เดี๋ยววันส่งปูดึงใบนี้ออกเนาะนี่นะคะ หน้าก็เริ่มจะมาแล้วนะคะจะสวยตอนโตเต็มที่เลยนะคะมนกิติยานะคะ200 บาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นองคตถือสารนะคะนี่นะคะกระถางนี้ยังอยู่เนาะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ สามารถอัพไซส์กระถางได้เลยนะคะนี่นะคะมีลูกหนึ่งเนาะองคตถือสารนะคะเลี้ยงนอกตู้สีจะยิ่งสวยนะคะดูต้นแม่เขาได้เลยเนาะ ต้นแม่ต้นนี้ปูขายยกกระถาง8ไปแล้วนะคะ220 บาทนะคะองคตถือสารเนาะสวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าสาวนะคะกระถาง 5.5 ก็จะป้ายแบบนี้เลยนี่นะคะ มีกระถางเดียวนะคะ180 บาทนะคะเจ้าสาวนะคะนี่ ป้ายทุกใบนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วนี่ ยิ่งเปิดมาก็จะยิ่งด่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเจ้าปอแก้วเนาะ เดี๋ยววันส่งปูก็จะดึงใบนี้ออกให้นะคะ นี่ ล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะปูแบ่งให้ที่200 บาทนะคะเจ้าปอแก้ว ด่างสวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะนี่ด่างแบบนี้เลย มี2ต้นในกระถางนะคะกระถาง 5.5 ตัวนี้น่าจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะปูแบ่งให้ที่190 บาทนะคะ190 บาทนะคะเบญจรงค์น้ำทอง ต้นต่อไปจะเป็นเยี่ยมตะวันนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 ก็จะป้ายมาแบบนี้ นี่นะคะดูต้นแม่เขาได้เลยเนาะ180 บาทนะคะเยี่ยมตะวันนะคะเยี่ยมตะวัน180 บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะเนี่ยด่างแบบนี้ด่างสวยๆด่างทุกใบนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะใครไวใครได้เนาะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ส่วนต้นต่อไป จะเป็นบอนกาบนะคะจะเป็นราศีสิงห์นะคะ วันส่งใบนี้อาจจะเหลืองเนาะปูก็จะดึงออกให้ก็จะเหลือ2ใบนะคะเดี๋ยวใบใหม่ก็มานะคะนี่ ด่างสวยๆเลยอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะราศีสิงห์นะคะใครเกิดราศีนี้เนาะปูแบ่งให้ที่280 บาทนะคะราศีสิงห์นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานประสานกายนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะนี่นะคะหนุมานประสานกายปูแบ่งให้ที่ กระถางละ300 บาทนะคะกระถางที่1 กระถางที่2นะคะเนี่ย ป้ายทุกใบเลยนะคะเนี่ย กระถางที่2นะคะ300 บาท ต้นต่อไปจะเป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะนี่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ ตุ๊กแกก้านดำปูแบ่งให้ที่กระถางละ200 บาทนะคะ นี่นะคะ กระถาง 5.5 นะคะตุ๊กแกก้านดำ200 บาท ต้นต่อไปจะเป็นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสนะคะ170 บาทนะคะ วันพฤหัสนะคะกระถาง 5.5 เนาะใครเกิดวันพฤหัสนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหงส์ดารุณ มี2ต้นในกระถางนะคะกัดสีทั้ง2ต้นนะคะ คุ้มๆเลยปูให้ที่300 บาทนะคะ นี่นะคะใครไวใครได้เนาะหงส์ดารุณนะคะ300 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเพชรศรีปทุมนะคะนี่ ตัวนี้ชอบแดดมากนะคะยิ่งช่วงนี้ร้อนมากนะคะที่ดงขุยเพชรบูรณ์เนาะ ร้อนมากนี่นะคะไม้เลยสวยนะคะแต่บางตัวไม่ชอบแดดก็จะไหม้นะคะ นี่เพชรศรีปทุม180 บาทนะคะกัดสีสวยๆเลย นี่นะคะ วันนี้ปูมีมาแบ่งแค่2กระถางเนาะเพชรศรีปทุมนะคะ180 บาท ต้นต่อไปจะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะ 2-3 ต้นนะคะแตกลูกแตกกอดีมากนะคะกระถาง 5.5 นะคะ190 บาทนะคะนกน้อยนำโชคเนาะ นี่นะคะ นี่190 บาท ต้นต่อไปจะเป็นชายชนนะคะเนี่ยแป๊ดๆเลยมี2ต้นในกระถาง ใบนี้ ปูจะดึงออกให้เนาะนี่ แป๊ดๆอย่างนี้เลย200 บาทนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะคุ้มๆเลยนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ